สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FinMyStyle กันอีกครั้งนะคะต้อนรับหลังจากวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ เราก็จะพาทุกท่านเข้าสู่ประเด็นร้อนในเรื่องของตัววิกฤตอสังหาจีนนะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ Developer นะคะ อันดับ top 3 ของประเทศจีนได้มีการเลื่อนชำระหนี้นะคะ นั่นก็คือบริษัท Vanke นั่นเองนะคะ ซึ่งถามว่าการที่บริษัทดังกล่าวเนี่ยเลื่อนชำระหนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนในส่วนของตราสารหนี้อีกครั้งหรือไม่นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเกิดประเด็นไปนะคะสำหรับบริษัทเอเวอร์แกรนนะคะ เราก็มาดูกันว่าครั้งนี้เนี่ยผลกระทบจะรุกรามเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะคะจากที่เราไปศึกษามาเดี๋ยวเราจะขอนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันค่ะว่านักวิเคราะห์เขามองกันอย่างไรนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสำหรับในส่วนของตัววิกฤตอสังหาจีนนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าในส่วนของตัว ในเรื่องของตัวบริษัทจีนขออธิบายก่อนละกันนะขอเท้าความนิดนึงนะคะ บริษัท Vanke นะคะก็คือหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นด้านอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม Developer นะคะ ก่อนที่จะมีการเผชิญปัญหาสภาพคล่องในช่วงวิกฤตอสังหาจีนในรอบล่าสุดนะคะ โดย Vanke นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นรองเพียงแค่ในส่วนของบริษัท Country Garden เท่านั้นนะคะ แล้วก็ธุรกิจหลักๆเนี่ยก็คือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยนะคะ แล้วก็พัฒนาเชิงพาณิชย์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการทำธุรกิจโลจิสติกบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าในส่วนของตัววิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยคือมันเกิดจากอะไรนะคะ ก็คือเกิดจากการที่บริษัทเนี่ยมีการเลื่อนชำระหนี้ไปในส่วนที่มูลค่าเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะคะ และถามว่าผลกระทบในส่วนของตัววิกฤตตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือ จะบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในภาพตรงนี้กันเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวหุ้นกู้หลังจากที่เกิดวิกฤตมาเนาะหุ้นกู้ Vanke เนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าร่วงลงแรงสุดนะคะ โดยอันนี้เนี่ยขอเล่าไปนิดนึงนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือบริษัท Vanke เนี่ยมันจะมีผู้ถือพันธบัตรเนี่ยอย่างน้อยประมาณ 3 รายนะคะ ที่เป็นภาคแบบมันเอกชนนะคะ ได้มีการขอคัดค้านแผนขยายเวลาชำระหนี้ 1 ปีนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็เขาก็พยายามคัดค้านกันอยู่ แต่ถามว่าแผนเลื่อนชำระหนี้ตรงนี้คืออะไรนะคะ ก็คือบริษัท Vanke เนี่ยขอเลื่อนชำระหนี้ในส่วนของตัวบอนด์ 2,000 ล้านหยวนที่จะครบกำหนดในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะ โดยบริษัทเองเนี่ยเสนอให้เลื่อนชำระครบทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย 3% ออกไปอีก 1 ปีนะคะ เจ้าหนี้บางรายเนี่ยก็คาดหวังนะคะที่บอกไว้ว่า 3 รายก่อนหน้านี้ที่เขาพยายามวางแผนคัดค้านเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้มีการจ่ายบางส่วนก่อนนะคะ แต่ก็บริษัทเนี่ยก็ยังปฏิเสธอยู่นะคะ แล้วก็ประเด็นที่สำคัญที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังคืออะไรคือ บริษัท Vanke เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะผู้ลงทุนหลักๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว ธนาคารภาครัฐเป็นหลักนะคะซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาโหวตต่างๆเนี่ย ภาครัฐส่วนใหญ่ก็จะพยายามที่จะเหมือนช่วยเหลือบริษัท Vanke มากกว่าพยายามไม่อยากให้มันล้มเพราะภาครัฐก็มองไปว่าถ้าบริษัท developer ครั้งนี้ปล่อยให้มันล้มเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ มันอาจทำให้วิกฤตอสังหาเนี่ยลุกลามมากขึ้นไปกว่านี้อย่างที่ทุกท่านอาจจะพอทราบกันมาบ้างนะคะว่าประเทศจีนเนี่ย ภาคอสังหาเขาค่อนข้างเปราะบางดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าส่วนใหญ่ภาครัฐเนี่ยก็พยายามที่จะอารุ่มอร่วยตรงนี้เพื่อช่วยให้บริษัท Vanke เนี่ยพยายามที่จะ ผ่อนปลนให้เขาพยายามที่จะเพียงพอต่อการชำระหนี้นะคะซึ่ง ก็จะมีหลายๆภาคเอกชนที่ไม่ยอมนะคะแต่ก็คิดว่าภาครัฐเนี่ยก็น่าจะพยายามที่จะเข้ามา ช่วยอุ้มบ้างนะคะหรืออาจจะปล่อยให้เป็น restructure บ้างนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ภาครัฐเองเนี่ยยังไม่ได้มีการแสดงสัญญาณอะไรออกมานะคะมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยยังคงกังวลอยู่นะคะโดยตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นกู้ Vanke เองนะคะก็เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงแรงที่สุดแล้วนะคะก็ ร่วงลงมาถึงประมาณ 25% ของราคาบอนด์ที่ตราไว้นะคะแล้วก็ถ้าจากภาพข้างต้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าบอนด์ดอลลาร์นะคะปี 2027 ในเส้นสีส้มเนี่ยราคาร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณแถว 21 หยวนแล้วนะคะแล้วก็มันก็ได้ทำให้เราเห็นไว้ว่านักลงทุนก็ยังคงกังวลสะท้อนความเชื่อมั่นอยู่ว่าเอ๊ะภาครัฐจะมีการนโยบายที่จะออกมาอุ้มหรือยังหรือจะพยายามนโยบายอะไรต่างๆที่พยายามจะ restructuring ไหมด้วยความที่ว่า หุ้นกู้บริษัทผู้ที่ถือหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภาครัฐเป็นภาคธนาคารของทางประเทศจีนเป็นหลักซึ่งตอนนี้ก็ยังคงไม่มีนะคะแต่ถามว่าแล้วถ้ามาดูในฝั่งของหุ้นกันบ้างนะคะหุ้นเป็นยังไงนะคะอันนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่า short interest ที่เราดึงมาให้ท่านคืออะไรนะคะตอนนี้มันเห็นได้ว่ามันพุ่ง สูงที่สุดในระดับรอบ10ปีกันเลยนะคะโดย short interest เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 25% แล้วนะคะสูงสุดตั้งแต่ 2015 ก็คือระดับ10ปีที่ผ่านมามันก็สะท้อนให้เห็นว่า นักลงทุนเนี่ยตลาดก็ยังคงมองว่า ยังมีความกังวลอยู่นักลงทุนก็ยังคงที่พยายาม เชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะยังลงต่อนะคะแล้วก็ประกอบกับการที่ว่า S&P เองเนี่ย S&P Global บริษัทที่ช่วยประเมินทางด้านพวก เครดิตนะคะก็มองว่าความกังวลมันก็ยังคงมีความกังวลอยู่นะคะแล้วก็ ยังมองว่ามีโอกาสนะคะที่ในส่วนของที่เราบอกไปก่อนหน้าว่า เขาเรียกว่า S&P เนี่ยพยายามที่ออกมาเตือนว่าภาระการเงินของบริษัท Vanke เนี่ยยังไม่ค่อยยั่งยืนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่อาจต้องเข้าสู่ขบวนการปรับโครงสร้างภายใน6เดือนนี้นะคะแล้วก็ บริษัท Vanke เองเนี่ยก็เคยพยายามที่จะขอสินเชื่อระยะสั้นจากธนาคารจีน แต่ก็ยังคงถูกปฏิเสธอยู่ก็สะท้อนความกังวลของว่าภาคการเงินและภาครัฐเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการ support ที่มากเพียงพอที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังเรียกได้ว่าคลายความกังวล แล้วก็นักลงทุนก็ยังพยายามคงจับตาความร่วมมือของภาครัฐอยู่นะคะ ว่าจะมาช่วยอย่างไรบ้าง ทีนี้อ่ะคำถามที่จะเป็นประเด็นหลักๆเลยว่าอ่ะแล้วตลาดภาพรวมการลงทุนในตลาดของฝั่งตราสารหนี้เนี่ยมันเราต้องกังวลแล้วหรือยังนะคะ คือถามว่าตลาด react ไงก่อน อันนี้เนี่ยเราดึงมาให้เห็นนะคะ เส้นสีขาวจะเป็นในส่วนของตัวUS High Yield นะคะ ก็คือการลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐที่เป็นตัว High Yield เส้นสีส้มเนี่ยเป็นในฝั่งของเอเชีย High Yield เส้นสีน้ำเงินคือ Emerging High Yield จะเห็นว่าฝั่งเอเชียกับฝั่ง Emerging เนี่ยผลกระทบจะเห็นได้เลยว่ามันมีการปรับ credit spread มันมีการถ่างขึ้นมาหลังจากที่ได้รับความกังวลในทางด้านนี้นะคะแต่ที่เราตีกรอบไว้ในกรอบสีเหลืองก็ทำให้เห็นว่าเอ้ยตลาดมันมีความกังวลนะ แต่มันยังไม่ได้ ความกังวลน่ากลัวเหมือนกับในช่วงเดือนเมษายนที่ช่วงเดือน April ที่ผ่านมาที่เห็นว่าเฮ้ยเส้นมันแบบความถ่างของ credit spread เนี่ยมันถ่างค่อนข้างมาก อันนี้มันยังถ่างขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าบริษัท Vanke นั้นอะสัดส่วนนะคะที่อยู่ในส่วนของตัว Index ที่เป็นอยู่ในส่วนของตัวIndex ในประเภทในตราสารหนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อย แปลว่าอะไร แปลว่า เอ้ย ต่อให้ Vanke เนี่ยเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยก็เลยคิดว่าผลกระทบต่อตลาดเนี่ยมันไม่น่าจะมีมากขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพรวมในส่วนของตรงนี้เนี่ยตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบมีความกังวลเหมือนกับ สมัยก่อนหน้านี้ที่เวลาเอ้ยเกิดวิกฤตอสังหาปุ๊บแล้วตลาดจะแบบมีการแบบ credit spread จะถ่างขึ้นทันทีนะคะ ก็อันนี้เนี่ยมองว่าไม่ได้ถ่างขนาดนั้นนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าสำหรับกรณีที่เกิดวิกฤตอสังหาของบริษัท Vanke เนี่ยมันไม่ได้กระทบต่อในส่วนของตัวสภาพคล่อง liquidity ในตลาดเยอะเหมือนกับในช่วงก่อนหน้าที่นักลงทุนเกิดความ panic ขายออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าภาพรวม ผลกระทบต่อบริษัท Vanke ต่อในภาพรวมของตราสารหนี้เอเชียเนี่ยมันยังคิดว่ายังมีความ ผลกระทบยังค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่า ในระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะมีความผันผวนได้บ้าง credit spread อาจจะถ่างบ้างได้เล็กน้อย แต่คิดว่าไม่น่าจะถ่างมาก เหมือนกับในช่วงก่อนหน้าที่เคยเกิดวิกฤตอสังหาไปที่รุนแรงนะคะ ตลาดตกใจในช่วงเดือนเมษายน เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมว่า Vanke นะคะ ส่วนใหญ่ก็คงยัง ภาครัฐยังเป็นคนที่ถือหุ้นเป็นหลักดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าด้วยความที่เป็น top developer อันดับ2เนี่ย เขาคงยังไม่ปล่อยให้ล้มแรงเหมือนกับในช่วงก่อนหน้าคิดว่าพยายามจะผ่อนปลนให้เขาค่อยๆมีโอกาสได้ทำละทยอยทำละชำระหนี้มากขึ้น ก็เลยคิดว่าผลกระทบเนี่ยน่าจะยังจำกัดอยู่นะคะ ก็นักลงทุนอาจจะเห็นได้จากนักลงทุนท่านไหนก็ตามที่ลงทุนในส่วนของตราสารหนี้ที่เป็นในส่วนของตัวเอเชีย แล้วก็เป็นลงในส่วนของตัว hard currency หรือลงในเป็นเอเชียที่เป็น ลงเอเชีย ลงหุ้นกู้เอเชีย แต่ในส่วนของเป็นสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบ credit spread ถ่างบ้างเล็กน้อย แต่ถ้ากองทุนหรือว่าตราสารหนี้ดังกล่าวเนี่ยมีถือยิวไว้ค่อนข้างสูงก็คิดว่าผลกระทบไม่น่าจะรุนแรงมากนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราได้ไปทำการศึกษามา แล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันค่ะ ก็ถ้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยในใต้คลิปนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปทำการศึกษามาแล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม FinMyStyle ด้วยนะคะ เพราะเราตั้งใจทำคลิปนี้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ FinMyStyle ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปก็จะมีวันหยุดแล้ววันที่ 10 ธันวาคมนี้ก็ให้ทุกท่านเที่ยวให้มีความสุขนะคะ หากท่านใดไม่ได้ไปเที่ยวก็ขอให้อยู่บ้านนอนหลับพักผ่อนมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวจะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าคลิปถัดไปเนี่ยเราจะเอาอะไรนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันอีกบ้างสำหรับวันนี้ FinMyStyle ขอลาไปก่อนขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ